สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินนะครับเด้อ ครับวันนี้มาตาเสาพี่น้อง หลังจากที่ทำความสะอาดครับลูกทีแล้วนะครับเนาะมื้อเช้านี้ เดี๋ยวสร้างน้อยที่ผ้าส้มบรรยากาศ รอบๆเวทีแล้วก็รอบบ้านพักนะครับเนาะ ว่าที่ใหญ่อลังการทำไหนนะพี่น้องกับส้มบรรยากาศครับผมอากาศแดดและมื้อเช้าครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดท่านซื้อตั๋วฝากนะครับเด้อซื้อตั๋วเบื้องไร่สวนบ่แรงคนกำลังเข้ามาเบื้องหลายแล้วครับพี่น้องซื้อตั๋วหลายพันเลยครับอย่างครับ เลยว่าท่านซื้อว่าท่านจับจองกันฝากด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องไปชมกันครับผม ให้พี่น้องหลังจากทำความสะอาดแล้วพี่น้องพาชมบรรยากาศครับผม ผู้ดนตรีแล้วลูกเทียครับไปถีบบ้านแล้วครับรอบนึง <laughs> ไปครับไปไพ่ของหันนะ
อะ
ไปครับผู้ใดของหันนะ
ไปครับเต้ <laughs> ลงซื้อมาเมื่อกี้ว่า
ไปครับน้องเต้พี่น้องน้องเต้ทีมขยะ
ขยับไปแล้ว
เพื่อนเราขยะไปถีบรอบนึงนะพี่น้องขยะเครื่องพันไล่สดอ้นซ้อมอยู่นี่เบิดขึ้นพี่น้อง เด้อครับพี่น้องกินเนื้อย่างนี่ครับผม มาตาท่อเป็นนี่พี่น้อง ทำความสะอาดซอยกันที่มี ไลฟ์สดมาแรงพี่ลูกเนาะ
ครับ
ผู้ใดท่านซื้อตั๋วฝากจับจองนะพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องเพิ่นซ้อม อยู่นี่เลยพี่น้องขึ้นต้นพอฮอดตี 2ตี 3พี่ลูกเนาะ
แม่น
ซ้อมเพื่อกินเนื้อย่างพี่น้องอยู่เดินพี่น้องนะหุ่นน้องรถซาเล้งจอดครับผม เอามาสามารถกันว่าเก็บทำความสะอาดซอยกันนะครับ
เก็บบอกครับผมเก็บบ่ได้
มื้อนี้ก็ที่ซ้อมอีกพี่น้องมื้อนี้ยังค่อยติดตามมา เพิ่นสิซ้อมแบบใดรูปแบบใดพี่น้องเนาะแล้วก็ในไลฟ์สดยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับรอติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวสักหน่อยพาชมบรรยากาศรอบๆบ้านพักนะครับเนาะ มื้อนี้ประมาณจะเที่ยวกันว่าพี่ลุงมื้อนี้ได้ว่า3เที่ยวกันว่า
ประมาณ3เที่ยวก็สิได้
ครับผมเดี๋ยวเขาได้เที่ยวนึงพี่ลุงไปทีมครับผม
ไปแล้วเที่ยวนึง
ครับผม ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง
ถ้าอยู่มีลูกน้องไปนำอยู่
<laughs>
สองคนสองโตสองตัว
มีน้องอาราคายไปแล้วครับพี่น้อง
<laughs> ไอ้เต้กับสมเทียนครับไปนำ
ครับผม ข้างในเก็บผาผู้ลุงนี่แหละพี่น้อง
<laughs>
พี่น้องว่าเดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับผมนะครับเพิ่นกินเนื้อย่างอยู่นี่แหละเพื่อนครับผม อยู่เดินพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนาะ อาจารย์นั่งตีเพิ่นก็นอนพักผ่อนกายานะครับเพื่อนหลังจากเพื่อน กินทางกินนี่แล้วครับพี่น้องเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง แดดกำลังออกครับพี่น้อง ครับผมแดดกำลังออก เดี๋ยวผมพาไปส้มเวทีข้างล่างกันพี่น้อง เวทีข้างล่างก่อนเดี๋ยว พาพี่น้องส้มบรรยากาศแรกที่ทำความสะอาดไปทีมนี้ครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวคิด เราเป็นบรรยากาศครับผม จันสันคุ้มงานเหรอพี่น้อง โอ้แสดงมากดี <laughs> นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง ตั้งเวทีมื้อนี้คาดว่าคือสิบ่ตกลงฝนมื้อนี้นะครับเนาะ
บ่ครับ
แดดดีครับผม
ไม่มีพายุไม่มีพายุ
แม่นแม่นโอ้บ่ต้องตกแล้วยื่นจื้อ ครับหม่องเก่าเลยพี่น้องเวทีเฮาอยู่หม่องเก่าครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆบรรยากาศแดดดีๆครับผมแดดแซมเด่นสบายดี จันสันคุ้มงานตั้งเวทีครับพี่น้องยิ่งใหญ่อลังการคือเก่าเลยพี่น้องวันนี้ รอส้มไลฟ์สดด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดท่านซื้อตั๋วก็เข้าไปซื้อตั๋วได้นะครับที่เพจได้ตะไลฟ์ซื้อตั๋วได้ทุกรอบที่นี่พี่น้อง พี่น้องท่านใดอันเฮ็ดว่าเป็นพี่น้องก็ให้ลูกหลานเฮ็ดให้นะครับเนาะเขาไปได้เพจ ซื้อตั๋วทุกรอบที่นี่ครับผมในตะไลฟ์ครับพี่น้องครับ ก็ส่งเขารีบเข้าไปในเพจเพิ่นแล้วก็มีแอดมิน เขาไปตอบครับพี่น้องซื้อง่ายๆครับพี่น้องบัตร100 บาทแล้วครับเนาะ ดูสามารถดูย้อนหลังได้ครับผม บัตร100 บาทดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาครับพี่น้อง ครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆออฟฟิศผู้ยอดฟินแลนด์ครับผม หรือจะเสาได้พี่น้องเนี่ย อาจารย์สันเพิ่น เป็นรถ เครื่องเสียงอุบล สายันซาวพี่น้อง ใช้เวทีรถเวที เป็นออฟฟิศผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับพี่น้องตอนนี้ประมาณ จะ6 โมงแล้วครับผม แต่บ้านอยากแดดแซมขึ้นจังหน่อย ครับนี่เป็นทั้งหนาครับผมนี่ เวทียิ่งใหญ่นะครับพี่น้อง นั่นเป็นพาเต้นไว้ครับคุ้มทั้งเทิงพี่น้อง เพื่อว่าฝนด้านฝนตกลงมาคุ้มไว้ครับผม พาเต้นคุ้มฝนไว้ เป็นไฟครับพี่น้องถ้าเดี๋ยวขึ้น เป็นพรมเป็นพรมเลยครับพี่น้องเวลามันจะมาเวลายางจะบ่ลื่น เบื้องหลังพี่น้องเบื้องหลังความยิ่งใหญ่อลังการของการไลฟ์สดนาริตะไลฟ์นะครับเนาะ ทีมงานคุณภาพครับพี่น้องตื่นแต่เช้าลุกแต่ดึก จัดการเวทีเพื่อว่าจะให้งานออกมาแบบว่า ยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าอากาศดีๆนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆครับผม รอบๆรอบๆ โอ้เขากำลังงามพี่น้องเขา ฝนดีครับตกสองมือซ้อนแล้วครับพี่น้อง มื้อแลง พยายามอย่าตกเด้อมื้อแลง การไลฟ์สดบ่ตกนะครับพี่น้อง ครับบนเขาละ เขาอยู่ข้างออฟฟิศ กำลังงามเลยครับพี่น้อง กำลังงามน้ำก็เต็มให้หน้าครับพี่น้องน้ำ เดี๋ยวกำลังขึ้นแอมแซมเลยพี่น้องผมนะเดี๋ยวกำลังขึ้นครับผม เดี๋ยวกำลังขึ้น เดี๋ยวเฮ็ดคลิปเรื่อยๆยาวๆเลยนะพี่น้องเนาะ ครับผม ถ่ายมุ่งไป FC เบิ่งครับ ที่ทางนี้ครับพี่น้อง มันได้อาจที่ได้กางเต็นท์ครับพี่น้องเพื่อไว้ผู้แรง เพื่อว่าย่านฝนตกมากกางเต็นท์มันเก่าแล้วครับผมข้างหน้าข้างเก่านะครับผม อาหารก็สิมาอยู่หม้องนี้หม้องเก่าครับพี่น้อง ครับอุบลสายันซาวครับพี่น้อง จะพาไปส้มดอกไม้ดอกนี้ก็ครับงามๆครับผม บ่ได้ถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วพี่น้อง ดอกไม้ออกดอกดีๆนะครับดอกไม้งามๆมะเขือก็เป็นหมากดีครับมะเขือนะครับ มะเขือ มะเขือ ครับดอกไม้ดอกงามๆนะ สวยครับสวยเลยครับพี่น้องแล้ว บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง ตอนเช้าๆต้นมะเขือก็ออกหมากตลอดครับพี่น้องต้นมะเขือ เดี๋ยวถ่ายมุมข้างหน้าให้เบิ่ง นี่เป็นข้างหน้าครับพี่น้องข้างหน้า บ้านพักแสงทองฟินแลนด์นะครับน้องนี่ข้างหน้า นี่ทางเข้าออฟฟิศครับผมทางเข้าออฟฟิศ เบิ่งดอกไม้พี่น้องละ นะ งามครับคุณงามหัวคุณนะครับผม ดอกไม้สวยงามมากเลยครับผม ครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆทางหน้าก็เป็นธงไฮธงหน้าครับพี่น้อง ธงไฮธงหน้าเขากำลังเขียวขจีครับ กำลังเขียวขจี นี่น้ำเต็มให้หน้าด้วยครับแล้ว น้ำเต็มให้หน้าด้วยเพิ่นตัดละรอบนึงครับผมตัดละรอบนึงแล้ว ตัดหนึ่งรอบแล้ว ครับผม นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ บรรยากาศบ้านพักแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ ก่อนไลฟ์สดคืนนี้ครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับพี่น้องรอติดตามชมในไลฟ์สดนะครับเด้อครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็ที่ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เท่ากันนะครับเนาะ เดี๋ยวสร้างหน่อยถ่ายบรรยากาศลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณานะครับผม หนึ่ง subscribe คือหนึ่งกำลังใจของช่องช่างน้อยพาเพลินครับพี่น้องครับทุกท่านนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ